สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพูดกันถึงเรื่องราวหนึ่งที่ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนน่ะต้องอยากรู้มากๆแน่นอนครับ ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของ Dark Web หรือว่า Deep Web มาถูกไหมซึ่ง Dark Web หรือว่า Deep Web เนี่ยมันเป็นเหมือนอินเทอร์เน็ตส่วนลึกนะครับผมที่เรียกได้ว่าต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ในระดับหนึ่งเนี่ยถึงจะหาทางเข้าไปได้ แล้วในพวก Dark Web เนี่ยมันอาจจะมีคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ผิดกฎหมาย คอนเทนต์ที่น่ากลัว คอนเทนต์อาถรรพ์ คอนเทนต์เกี่ยวกับราชการลับ คอนเทนต์นู่นนี่นั้นต่างๆ นานามากมายถูกไหมเพราะแน่นอนล่ะมันเป็นอินเทอร์เน็ตส่วนที่ปิดนะครับผมมันไม่ได้เปิดให้ใครก็ได้เข้าไปได้ เราจำเป็นต้องรู้วิธีในการเข้า และในบางส่วนเองก็เป็นเฉพาะกลุ่มนะครับผมไม่ได้เปิดให้คนที่รู้วิธีเข้าไปด้วยซ้ำอาจจะมีรหัสผ่านนู่นนี่นั่น ซึ่งตำนานของ Dark Web หรือ Deep Web เนี่ยก็มีกันมาตั้งแต่แบบนานมากๆแล้ว แต่จะเรียกว่าตำนานก็คงไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องจริงนะครับ มีการซื้อขายของผิดกฎหมายเนี่ยใน Dark Web กันเยอะมากๆ มีคอนเทนต์ อนาจารเด็กคอนเทนต์ฆ่าคนอะไรเต็มไปหมดเลยถูกไหมแน่นอนล่ะ ฟังมาถึงจุดนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้วะ เพราะคลิปนี้เนี่ยเราบอกว่าเราจะพูดถึง YouTube ไม่ใช่เหรอ อ่านจากหัวชื่อสิว่าพี่จะมาพูดอะไรถึง Dark Web คือท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็คล้ายๆกันถูกไหมถ้าเรา search เจอเนี่ยก็แปลว่ามันคือสิ่งที่มันอยู่บนเหนือน้ำอะอารมณ์เหมือนเป็นมีม iceberg ครับผมหรือว่าภูเขาน้ำแข็ง ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าจากภาพภูเขาน้ำแข็งเนี่ยไอ้ส่วนที่มันลอยขึ้นมามีอยู่นิดเดียวเอง แต่มันมีส่วนที่อยู่ข้างล่างน้ำนั้นน่ะอีกเต็มไปหมดเลย ซึ่ง Dark Web เองเนี่ยมันก็ถูกเอามาใช้กับการเปรียบเปรยลักษณะนี้ ว่าจริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่เราได้ใช้กันอยู่มันแค่ส่วนน้อยมากๆเท่านั้น แต่เรื่องราวนี้นะครับไม่ได้ apply ใช้กับแค่อินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเท่านั้น YouTube เองก็เป็นเว็บไซต์ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้น YouTube เองนะครับก็มี YouTube ส่วนที่เป็น Dark YouTube Deep YouTube เหมือนกันนะครับผม YouTube ส่วนลึกที่เราเนี่ย search หากันธรรมดาไม่เจอหรอกนะครับผมวิดีโอลับที่อาจจะมีวิดีโออันตรายวิดีโอผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ใน YouTube ครับผม แล้ววันนี้แหละเราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีในการที่จะเข้าไปสู่โซนนี้ของ YouTube กันครับโซน YouTube ลับที่ปกติในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราไม่มีวัน search เจออะไรพวกนี้อย่างแน่นอนไอสิ่งที่เรา search เจอเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ได้รับความนิยมคอนเทนต์ที่ทุกคนเขาดูกัน แต่คอนเทนต์ลับๆเนี่ยมันมีวิธีเปิดยังไงนะครับผมมาเราจะมาสอนทุกคนกัน เริ่มแรกเลยนะครับผมการที่เราจะพูดถึงคอนเทนต์ลับเนี่ยมันหมายถึงอะไรก่อนเราจะมานิยามคำว่าคอนเทนต์ลับให้กับทุกคนฟังกันก่อนนะครับคอนเทนต์ลับในที่นี้เนี่ยนะครับผมมันหมายถึงคอนเทนต์ที่ถูกอัปโหลดมาโดยใครก็ไม่รู้แหละแล้วมันไม่ได้ถูกจงใจ ที่จะให้มีใครดูหรือแอบซุกซ่อนเอาไว้ในบางจุดนั่นเองครับก็คือเรียกได้ว่ามันก็เป็นวิดีโอที่อัปโหลดเนี่ยมาโดยคนทั่วไปนั่นแหละแต่มันอาจจะเป็นคนไม่ประสงค์ดีก็ได้ไงซึ่งคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยแน่นอน YouTube เองมีระบบตรวจจับที่ดีอยู่แล้วนะในบางวิดีโอเนี่ยก็อาจจะถูกลบโดยอัตโนมัติเลยหรือการพิมพ์ชื่อตั้งชื่อต่างๆเนี่ยก็ทำให้วิดีโอเหล่านี้ถูกตรวจจับได้โดยง่ายครับหรือมีการทำแบบ manual นะครับผมก็คือเอาคนมาตรวจเองเลยเนี่ยก็ลบวิดีโอแบบนี้ไปจำนวนมากมายมหาศาลแต่ไม่ว่า YouTube จะมีระบบดีขนาดไหนนะครับผมก็ไม่สามารถป้องกันได้ 100% ครับ แล้วเราจะเข้าไปดูวิดีโอพวกนี้ยังไงกันซึ่งบอกเลยว่าท่านผู้ชมอาจจะคิดภาพถึงวิดีโอที่เป็นแบบฆาตกรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ถามว่าแบบนั้นเนี่ยมันมีไหมมันก็พอจะมีครับแต่อาจจะหายากมากๆแต่วิดีโอแปลกๆเนี่ยมีเต็มไปหมดแน่นอนครับโดยวิธีการเข้าถึง YouTube ส่วนลึกนี้นะครับผมมันจะต้องใช้ช่องโหว่ของอัลกอริทึมนั่นเองเวลาท่านผู้ชมลองเข้าในมือถือหรือในคอมเนี่ยเข้าหน้า search ถึง YouTube นะครับท่านผู้ชมพิมพ์ตัวอะไรไปก็ได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะ suggestion ตัวนั้นมาถูกไหมไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะมี suggestion ที่อะไรที่เกี่ยวกับตัวนั้นเต็มไปหมดเลยครับเช่นพิมพ์คำว่า comic เว้นวรรคแล้วก็ W ไปเนี่ยมันก็คงจะขึ้น comic world มาเป็น suggestion เพราะคนเนี่ยพิมพ์แบบนี้แล้วมักจะพิมพ์ต่อแบบนี้เยอะครับแต่การที่จะไปดูวิดีโอพวกนี้มันปกติถูกป่ะใครๆก็หาได้ใครๆก็ทำเป็นการจะเข้า Deep YouTube เนี่ย YouTube ส่วนลึกเนี่ยที่มันไม่มีใครหาเจอโดยทั่วไปเนี่ยก็เข้าผ่านหน้า search นี่เหมือนกันนะครับโดยอย่างแรกเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์จุดไปเฉยๆครับจุดแบบจุดธรรมดา dot ธรรมดาแล้วกด search ดูแค่นั้นน่ะท่านผู้ชมลองเลื่อนดูท่านผู้ชมจะเริ่มเห็นเกี่ยวกับวิดีโอที่มันไม่ได้มี topic specific แล้วนะมันจะกลายเป็นวิดีโอแบบมั่วไปหมดอ่ะอันนึงเป็นเรื่องนี้อีกอันนึงเป็นเรื่องนั้นอีกอันนึงเป็นเรื่องโน้นเรื่องนี้ถูกไหมคือมันดูไม่มีอะไรเชื่อมโยงกันเลยครับอันนี้คือจุดแรกนะครับผม อ่ะแต่มันอาจจะไม่ได้เจอวิดีโอแบบโอ้โหเป็นวิดีโอที่มันผิดกฎ YouTube อะไรขนาดนั้น จะหาวิดีโอแบบนั้นเราต้องพิมพ์ลึกไปอีกครับผมถ้าท่านผู้ชมลองดูจุดเนี่ยแล้วดูว่ามา suggestion อะไรมาเราจะเริ่มเจอกับจุดแปลกๆอะนะลองพิมพ์2จุดติดกันไหมจุดจุดมันจะมีจุดจุดแล้วก็อีโมจิ emotion อะไรก็ไม่รู้ถูกไหม ท่านผู้ชมลองกดเข้าไปครับผมเราจะเริ่มเจอกับรูปแปลกๆและรูป thumbnail ที่เป็นรูปเหมือน การที่เป็นคนกำลังจูบกันกำลังจะมีเพศสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยเฮ้ยมันมีเว้ยจริงๆลอง search ไปอ่ะจุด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 หัวใจอะไรอย่างเงี้ยลอง search ไปเจอแน่นอนนะครับผมแต่มันอาจจะไม่ได้เห็นชัดแต่มันก็รู้อะดูรู้เลยว่ามึงกำลังทำอะไรกันอยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนล่ะนี่แหละครับคือวิธีการที่เราจะหาคลิปที่มันไม่ได้ลงทั่วไปใน YouTube แล้วคนจะหาเจอได้แต่ณปัจจุบันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าวิดีโอที่มันไม่ดีอ่ะก็ถูกลบไปเยอะมากๆแล้วนะไอวิดีโอส่วนใหญ่ที่ยังอยู่อ่ะมันจะกลายเป็นวิดีโอแบบวิดีโอแปลกๆอะไรแบบนี้ครับผมโดยวิธีการที่เขาใช้หลบอ่ะก็คือ พอเวลาเราพิมพ์เป็นจุดพิมพ์เป็นอีโมจิมาเนี่ยระบบมันไม่สามารถตรวจสอบได้ไงว่าไอ้คลิปนี้มันเกี่ยวกับอะไรแน่วะ YouTube เองก็ต้องปล่อยให้มัน Public ไปครับจะถูกลบได้ก็ต่อเมื่อนะครับผมมีคนเนี่ยไปนั่ง report มันเอง manual ดูมันเองนะครับมันถึงจะมีการลบออกไปได้ครับแต่ถ้าโดยปกติเนี่ยมันจะไม่ถูกลบออกไปเลยนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมลองแบบแปลกๆเลย จุดๆแล้วก็เว้นวรรคอีโมจิฟุตบอลเนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยลอง search ไปดูมันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะไม่ได้เกี่ยวกับลูกฟุตบอลเลยแบบอะไรวะเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยถูกไหมลูกฟุตบอลรูปต้นไม้อะไรเงี้ยใส่ต่อๆกันไปนะไม่ได้ใส่อันเดียวนะใส่แบบอีโมจิหลายๆอันนะพอเวลา YouTube เจออีโมจิหลายๆอันนะมันจะเจอคลิปแบบอะไรก็ไม่รู้เว้ยและนี่แหละคือ Deep Web ของ YouTube นั่นเองครับซึ่งณปัจจุบันนี้เองเนี่ยมันมี Deep Web ที่ลึกกว่านี้แล้วนะเพราะว่าวิธีนี้เองอ่ะเราก็จะเจอกับคลิปแปลกๆอ่ะค่อนข้างจะเยอะซะส่วนใหญ่ถูกไหมแต่มันจะกลายเป็นคลิปที่ดังแล้วนะครับในยุคนี้เองอ่ะมันต้องหาแบบทางที่จะเข้าไปในลึกกว่านั้นได้แล้วเพราะไอ้ตอนแรกวิธีการใส่จุดอีโมจิเนี่ยคนมันรู้ไม่เยอะไงแต่พอหลังๆเนี่ยคนรู้เยอะแล้วนะครับผมไอ้คนลงคลิปอ่ะมันก็ต้องหาทางทำให้ลึกกว่านั้นนะครับเพราะไม่งั้นก็โดน YouTube ตรวจจับได้หมดเลยซึ่งถามว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับผม YouTube ยังคงมีอะไรแบบนี้ซุกซ่อนอยู่ไหมคำตอบเลยมีนะครับผมแต่หายากมากๆนะครับไอ้ส่วนที่เราส่งให้ดูเนี่ยนะครับผมที่ให้ผู้ชมลองไป search เป็นจุดเป็นนู่นเป็นนี่ใส่อีโมจินู่นนี่นั่นอ่ะมันเป็นแค่เหมือนว่าชั้นแรกเท่านั้นเองเหมือนลึกลงไปกว่าไอ้ YouTube ที่เราดูปกติไป layer หนึ่งครับแต่มันยังมีลึกกว่านั้นอีกมากนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้อีโมจิเนี่ยเป็นโค้ดลับกันไหมนะครับหรือว่าใช้เป็นอะไรยังไงกันแต่เรียกได้ว่ามันมีอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับผมแล้วเขาก็ใช้กันแบบว่าแพร่หลายกันในกลุ่มแบบเฉพาะอ่ะแบบจุดๆเว้นวรรคฟุตบอลบวกเพนกวินบวกนู้นบวกนี้บวกนั้นเข้าไปอ่ะครับผมมันจะเป็นรหัสลับของเขาอ่ะซึ่งแบบว่ามันก็ search ได้ยากอ่ะตัวของผมเองก็ได้แค่ basic basic อย่างนี้แหละแต่เรียกได้ว่าท่านผู้ชมก็น่าจะพอได้แบบนึกภาพออกแล้วเนาะว่าสิ่งที่เราพยายามจะสื่อมันคืออะไร YouTube ยังมีอะไรอีกมากนะครับผมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนครับแต่บอกเลยว่ามันก็เข้ายากเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเราจะรู้กันง่ายๆแล้วก็เข้าง่ายๆไม่อย่างนั้นทุกคนมันก็คงเข้ากันได้หมดแล้วแหละครับผมมันยากครับเพราะฉะนั้นก็ลองไปสุ่มๆมั่วๆดูลอง search อีโมจิแบบมั่วๆไปดูครับเราจะเจอรูปแปลกๆนะครับผมเจอคลิปประหลาดๆหรืออาจจะเจอคลิปที่มันเป็นแบบคลิปจาก dark web จริงๆเนี่ยซ่อนอยู่ในนั้นก็เป็นได้ครับผมมันมีอะไรแบบนั้นซ่อนอยู่จริงๆนะไม่เชื่อไปลองหากันเองดูนะครับผมและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องราว YouTube ในวันนี้นั่นเองครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับยังไงวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World แล้วก็ลองไป search อีโมจิแปลกๆมาแล้วถ้าเจออะไรแปลกๆเนี่ยลองเอาอีโมจิอันนั้นมาโพสต์ในคอมเมนต์ด้วยนะเราจะได้เข้าไปดูกันว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมเจอมามันเจออะไรมากันแน่วันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ